สุขภาพดีกับสมุนไพรตราเกตเพชรยากระใสเซนตราสำเภาทองไอเขียว
ครับแม่นแล้วครับ
แมนครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะนะครับมื้อนี้นะครับเข้ามาอยู่กลางสวน
ค่ะ
ซึ่งมีป่าไม้ซึ่งมีต้นไม้สมุนไพรหลายๆต้นในบาวรักแท้สมุนครับ
ครับ
แม่นนะคะสมุนไพรไทยของเรานะคะ หันเข้าไปใส่นี่แมกไม้นี่นะไอเขียวนะก็จะเป็นสมุนไพรทั้งนั้น
แมน ครับ ครับ
แต่สมุนไพรที่เราคัดมาทำนะคะ
ครับ
สมุนไพรสำเภาทองและก็สมุนไพรเกตเพชร
ครับ
แมน
ต้องคัดมานะไอ้รักแท้
ครับ
คัดสรรมาเนี่ยครับ
นะคะเอาไปเอาแบบบ่ดีบ่ได้นะคะต้องเอาแต่สิ่งดีๆมาให้พี่ให้น้องเฮา
ครับ โอ
ครับ
้
ค่ะ
ฉะนั้นนะครับยากระไสเส้น
เป็นกระบวนการผลิต
ครับ
ค่ะ
จากโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน
ค่ะ
โอ
นะฮะ
แมน้ค่ะมาตรฐานระดับประเทศนะคะ
ครับ
เราก็ได้รางวัลการันตีบ่ว่าสิเป็นรางวัลผลิตภัณฑ์คุณภาพยอดเยี่ยม
ครับ โอ
ครับ
นะคะรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปี
้
ครับ
ครับ
นะคะล่าสุดก็ยังได้รับรางวัล10 นักธุรกิจดีเด่นแห่งปีที่ได้รับการคัดเลือกมาเด้
โอ้ คัดเลือกมา10บริษัท
ครับผม
10 บริษัท
แม่นครับ
บริษัทไทยบ้านทีวีของเฮากับตัวแทนซึ่งเป็นประธานบริหารนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือคุณรักแท้อาสยาม
ค่ะ
นะครับบริหารองค์กร
ค่ะ
และก็มีเวชภัณฑ์สมุนไพรดีๆ
ค่ะ
นะครับพี่น้องกินขยายวงกว้างออกวงกว้างออกจนไปฮอดกลุ่มอาเซียน
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือต่างประเทศก็กินได้
แมนค่ะ
เยอรมันก็กินดี
แมนค่ะ
นะครับคุณรักแท้ภูมิใจบ่ครับได้รับรางวัลล่าสุดนี่ครับ
ครับ มากกว่าคำว่าภูมิใจ
โอ
ค่ะ
ค้รับ
ครับ
มากกว่าคำว่าภูมิใจเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
นะฮะรางวัลเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งการันตีในเรื่องของคุณภาพ
ค่ะ
แมน
เนาะนะครับเฮาก็
ค่ะ
ครับ
พยายามที่จะทำให้ดีขึ้น
ครับ
มากกว่าเดิม
ค่ะ
ครับ
นะครับในเรื่องของคุณภาพบ่ว่าสิเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์หรือการบริหารอย่างต่างๆก็แล้วแต่
ค่ะ
นะครับแต่ทั้งนั้นนั่นนี่นะครับเฮาก็ ห่วงใยสุขภาพ
ครับ
ค่ะ
นะครับแม้นเฮาสิเป็นอิหยังก็ตามสร้างสุขภาพมาอันดับแรกนะครับแต่
ค่ะ
แมน
เกิดว่ามีสุขภาพที่บ่ดีนะครับเจ็บเป็นเอ็นอุ่นล้มป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้แม้นเฮาสิมีเงินมีคำหลายปานใดมียศตำแหน่งสูงปานใดก็ตาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมเชื่ออย่างแน่นอนว่าบ่มีความสุขอย่างแน่นอน
แม่นค่ะอ้ายนะคะแม่นสิทุกข์มียากจนหรือว่ารวยล้นฟ้าเนาะอ้ายเนาะนะคะก็ไม่มีความหมายถ้าร่างกายไม่แข็งแรงถ้า
โอ้ครับ ครับ
แมน
สุขภาพเราไม่แข็งแรงเนาะนะคะแลกกันบ่ได้เด้อ้ายละแค่นะคะ
แม่นแล้ว ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของคุณภาพชีวิตนี่สำคัญที่สุด
แม่น
ครับ
เนาะนะฮะเฮาสิเอาผลิตภัณฑ์อิหยังดีๆนะครับมาดูแลช่วยจุนเจือดูแลสุขภาพตัวเองก็ต้องคัดเลือกสรรที่
ค่ะ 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 ค่ะ
อันที่เป็นประโยชน์กันแล้วกันเนาะ
แมน
ค่ะ
นะครับ
ในช่วงนี้วินาทีนี้ครับสมนครับเบา
ค่ะ
ครับ
รักแท้ เฮามีสมุนไพรเกตเพชร
ครับ
แล้วก็กระใสเส้นสำเภาทอง
ครับผม
ค่ะ
นะครับซึ่งได้รับความนิยมชมชอบจากพี่น้องประชาช หลาย
ครับ
สนอกสนใจอยากจะได้เอาไปดูแลสุขภาพเอาไปกิน
ครับ
นะครับพี่น้องโทรมาเดี๋ยวนี้เบอร์นี้ครับ
ครับ
ค่ะหนูได้ยินเสียงว่าเป็นฝนตกเด้
เสียงรถไฟ อันนั้นเสียงรถไฟ
ไอ้เขียว
เสียงรถไฟ
ไม่ใช่ฝนตกแต่เป็นเสียงรถไฟ
ครับ
เบิ่งแล้วรถไฟนี่คือหยังครับ
รถไฟไม่ไปไหนหรอก
คือ <laughs> มันมีขาบ่ครับ
มี
บ่
รถไฟนี่ไม่หล่อตัว
ขี้กระเกือนแม่ไอ้
อ๋อคือกิ้งกือเนาะ
ครับ
ขี้กระเกือ
อ๋อเบาหลักแท้แล้วว่ามีล้อ
บ้านเฮาเขาจะเอิ้นว่าขี้ไก่เกือ
ฮะ
ขี้ไก่เกือ
อ๋อ มันสิคล้ายๆกิ้งกือตกสั่งบ่ครับ
นะฮะ
บ่
ขี้ไก่เกือตัวนี้บ่
มันสิเคยน้ำตาขุนแผนบ่ครับ
ท่านตกสั่งครับ
<laughs> โอ้ยมวนครับมวนครับ
อ่ะนะคะ วันนี้นะคะกับสมุนไพรดีมีคุณภาพนะคะกับผลิตภัณฑ์สมุนไพรตราเกียรติเพชรกา
ครับ
ครับ
ยากระไสเส้นตราสำเภาทองอายเอ้ยนะคะท่านอยากได้นะคะโทรมาเด้อพี่น้องเด้อเจ็บขายะหอนอยู่ผู้ลังคนเบิงเป็น
ครับ
โอ
เดือนผู้ลัง
ครับ
้
คนหัวแต่เปิดมาเบิงผู้ลังคนนะคะเปิดเบิ้งเป็นปีแล้วนะคะ
ครับแม่น
ยังไม่ตัดสินใจก็มีวันนี้ตัดสินใจเลยนะคะบางท่านนะคะเห็นเพิ่งเห็นนะคะเพิ่งเปิดมาเจอก็ตัดสินใจเลยนะคะ
ครับ
แม่น
ขาเศร้าปวดก้อนโม
ครับ เส้นเอ็นตึง
ค่ะ
นะครับพี่น้องปวดคอปวดเข่าเก้าตาฝ้าฟาง
ค่ะ ค่ะ
เบาหวานลินสีดวงทวาร
ค่ะ
ครับ
ท่านเป็นบ่คันเป็นเราโทรมาสอบถามเพิ่นปรึกษาหารือแล้วก็สั่งซื้อเอาไปดูแลสุขภาพของท่านครับพี่น้อง
ค่ะ แมนข่าวดีของวันนี้นะคะเราบริการถึงบ้านนะคะทุกท่านเลยนะคะที่โทรเข้ามาโทรบ่ติดเบอร์หนึ่งกับโทรอีกเบอร์หนึ่งอย่าลดละความพยายาม
ครับผม
ครับแมนครับเป็นการบริการจาก
เนาะไอ้ละแค่เนาะ นะคะ แมน
ทีมงานของไทยบ้านทีวี
ค่ะ
แม่น
นะฮะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องป้องปายเฮาที่ติดตามชมรายการและก็เอาผลิตภัณฑ์ดีๆไปใส่แล้วจะมีสุขภาพร่างกายดีขึ้นแข็งแรงขึ้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับหลายท่านหลายคนครับมีสุขภาพดีขึ้นแข็งแรงขึ้นทางรายการของเฮาดีใจและก็มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการซอยดูแลสุขภาพของพี่น้องเฮาเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาจังไรก็ตามสร้างครับนะฮะทางรายการของเฮาจะพยายามสรรสร้างความมวลความซื่นนะครับบ่สิเป็นทางด้านของเสียงเพลงและหมอลำนะครับให้พี่น้องได้ชมกันอยู่ตรงนี้อันใดที่เป็นสาระประโยชน์เกี่ยวกับสังคมมันก็จะนำมาให้พี่น้องได้ชมกันอยู่ตรงนี้
ค่ะ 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 แมนค่ะ
นั่นเองนะครับ นะฮะเอาช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่เนาะ
แมนค่ะ
ให้พี่น้องไปชมสิ่งดีมีประโยชน์จากทางรายการเดี๋ยวสักครู่หนึ่งมาพบกันไหมคร
แมนัค่ะท่านใดอยากได้รีบโทรมานะคะ
บ สนับสนุนโดยสมุนไพรตราเกตเพชรยากระใสเส้นตราสำเภาทอง